สวัสดีครับนักศึกษาปวสแผน 2 ที่รักทุกคนครับ การเรียนภาคเรียนที่ 3 ปีการศึกษา 2562 เป็นปีที่มีความแปลกนะครับ แปลกถือว่าแปลกมาก เพราะว่าเรา ต้องเรียนออนไลน์เป็นหลักนะครับ แต่ก็ผ่านพ้นมาด้วยดีนะครับ มาถึงช่วงปลาย นะครับ การเรียนการสอนโดยส่วนใหญ่ก็จะสิ้นสุดกันวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็การสอบปลายภาคจะเริ่มขึ้นนะครับ การสอบปลายภาคมี 3 วันครับ ตามตารางสอบที่ครูได้แจกให้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นสาขา IT นะครับในชั้นปวส 1 ที่จะต้องสอบปลายภาค ส่วนสาขาอื่นก็ตามตารางครับ เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ตารางนัดหมายให้ดีนะครับ การสอบปลายภาครอบนี้มีคะแนนถึง 30 คะแนนนะครับ ลูกศิษย์ครับ การสอบปลายภาครอบนี้เราเป็นการสอบออนไลน์ 100% นะครับ สอบบ้านใครบ้านมันพูดกันตามตรงนะครับ เป็นการใช้แพลตฟอร์มของ Google Form นะครับ Google Form ในการ จัดการข้อสอบในครั้งนี้นะครับ ลูกศิษย์ต้องเตรียมเครื่องมือนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ปัจจัยเพิ่มเติมคือมาตามมาก็คือวันเวลาที่เรานัดหมายกันนะครับ นัดหมายในที่นี้คือตารางสอบ ยกตัวอย่างเช่นวันพฤหัสสอบ 10 โมงนะครับ 10 โมงลูกศิษย์ต้องมีความพร้อมนะครับ อาจารย์ฝ่ายวิชาการจะส่งลิงก์นะครับเข้าไปในกลุ่ม LINE ที่ เราบริหารจัดการกันที่ผ่านมานะครับ ในกลุ่ม LINE นั้นๆ เราก็เข้าตามลิงก์ไปเพื่อจะไปทำข้อสอบนะครับ ระยะเวลาในการทำข้อสอบก็คือ 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่วิชานะครับ ที่สำคัญที่สุดลูกศิษย์ครับ เราทำข้อสอบเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ต้องคลิกส่งด้วยนะครับ แต่ถ้าเราหมดเวลาแล้วเราทำไปนะครับ เวลา 1 ชั่วโมง เหลืออีก 4-5 ข้อไม่ได้ทำนะครับ ก็ขอให้เราผ่านไปผ่านไป จนถึงหน้าสุดท้ายแล้วคลิกส่ง เน้นย้ำนะครับคลิกส่ง ถ้าใครไม่คลิกส่งนะครับ ตรงนี้ระบบจะตัด แปลว่าเราจะไม่มีคะแนนแม้แต่คะแนนเดียว ลูกศิษย์ครับ หากใครมีปัญหาติดขัดไม่สามารถสอบออนไลน์ได้นะครับ แจ้งหัวหน้าแผนก แจ้งครูนะครับ ได้โดยตรงนะครับ จะเป็นช่องทางไลน์ที่ครูอยู่กับพวกเราทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับ จะเป็นไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับไลน์วิทยาลัยก็ได้นะครับ หรือ Open Chat ที่ครูเปิดไว้ก็ได้นะครับ จะเป็น Facebook ก็ได้ ส่วนตัวได้ Facebook งานวิชาการได้ สื่อสารมาที่ครู ที่สำคัญนะครับ โทรหาครูก็ได้นะครับ เบอร์โทรครูก็มีในไลน์ตัวนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำปฏิบัติกันในระยะเวลา 3 วันนี้ แต่ขึ้นอยู่กับสาขานะครับ สาขาไหนสอบวันไหนก็ตามนั้นนะครับ ตามวันเวลานั้น สอบเสร็จสิ้นวันศุกร์นะครับ สอบวันศุกร์นะครับ วันที่ 15 พฤษภาคม ประกาศผลสอบวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ เป็นการประกาศผลออนไลน์นะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LPS Mobile และก็เว็บไซต์นะครับ ก็ใช้เบราว์เซอร์ก็เข้าไปนะครับ ไปตรวจสอบได้ว่าผลการเรียนเป็นอย่างไร ลูกศิษย์ครับ สำหรับนักศึกษาปวสชั้นปีที่ 1 ก็ สอบเสร็จสิ้นรอเปิดเทอมนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี่คือการเปิดเทอม แต่ลูกศิษย์เข้ามาซื้อหนังสือได้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับสำหรับปี 4 ขึ้นปี 5 แล้วพี่ปี 5 ที่สำเร็จการศึกษาเป็นไงครับ วันที่ 20 ประกาศผลการเรียนนะครับของภาคเรียนนี้นะครับไม่ติดขัดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยปลายเดือนพฤษภาเข้ามารับรอบอได้เลยนะครับรับได้เลยที่งานทะเบียนนะครับเตรียมบัตรนักศึกษาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเป็นเอกสารที่สำคัญ เป็นการยืนยันว่าเราสำเร็จการศึกษานะครับสำหรับพี่ปี 5 แต่ถ้าใครต้องการหนังสือรับรองนะครับหนังสือรับรองติดต่อขอรับตั้งแต่วันที่ 16 เป็นต้นไปนะครับที่ห้องทะเบียน สอบเสร็จที่ 15 16 ก็ไปทำเรื่องทะเบียน หนังสือรับรองหากว่าเราจะไปใช้ในการสมัครเรียนหรือสมัครทำงานต่างๆนะครับลูกศิษย์ครับก็เป็นช่องทางสื่อสารที่ครูจะพูดจะคุยกับพวกเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ